ซ้ำบีได้ สบายดีครับผม มาพบมาพ้อกับช่องไลเด้ออีกคือเก่าครับผมวันนี้จุคือเก่าพี่น้องจุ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 แซ่บโลดแซ่บโลดนี่แจ่วขมขมขุ่นนี่ตุ้ยตุ้ยมื้อนี้ซอยเรียบร้อย ซอยแบบหั่นเรียบร้อยเลยนี่ เป็นลูกมะกะล็อก เป็นลูกมะกะล็อก ลูกเตา นี่ เป็นลูกเตาเลยมื้อนี้ หั่นสี่เหลี่ยมเป็นก้อนๆ โอ้ยพริกกะเหรี่ยงเนี่ยนะ แดงคักเนี่ย ผักกับแกล้มก็หลายอย่างเลยพี่น้อง มีถั่วพูนำถั่วพูหมากมะฮะอะไรกับผักกาดกรอบ ไปหาหมากลีบไม้บ่มีพี่น้อง เมื่อยเมื่อยแต่ไปหาแล้วนี่ มาพี่น้องมา ไปจุโดนเติบแล้วเว้าน้ำน้ำลายหยดติงๆเลยนะ มื้อนี้ก็จัดให้พี่น้องคือเก่าไปจุโดนแซ่บๆโลด อ่ะก่อนที่ไปเฮาก็ต้องเปิดก่อนจักหน่อย แก้คาวพี่น้องพอประมาณ แก้คาวแก้คาวกล่องใหม่โลดๆแกะกล่องใหม่โลด <laughs> แกะกล่องใหม่เลย นี่ เปิดหัวเลยพี่น้องโอ้ยผมนะน้องกินพอประมาณ ขอขอเต็มโบกก่อนคำแรกมันต้องเต็มโบกก่อนอ่ะติดมือมาที่พี่น้องเอ้ยนะ จัดโลด มาพี่น้อง นับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามงัดตึมอ่าแซ่บแซ่บโลด ลองก่อนเลยคำแรกลองก่อนเลย นี่ โอ้ยคุณตุ้ยพี่น้องผักกาดกรอบอืมเปิดตับเนาะอืมกินมาเอาครับมาเลย ของแซ่บน้องจิบเขาหน่อยอืมหวานหวานพี่น้องอ๋อนี่คุณดิตุ้ยคุณดิตุ้ยแก้วคุณดิตุ้ยเลย ข้าวเหนียวฮ้อนๆฮ้อนๆ ไลเดอร์บ่ค่อยกินข้าวคำใหญ่พี่น้องเพราะว่ากินพอบ่ให้แสบท้องนี่คันแคนามันเนาะคันแคนาไม่ได้บอกผักขี้ริ้วเอาแต่เอาคันแคนามาอยากเหนียวนะพี่น้องคนบ่เคยกินนี่เหนียวไลเดอร์บ่ปานใดเอาลองลองมาเบิ่งนี่ตักเบิ่มลองปูดเอ้าของนี่ของอเมริกาพี่น้องนี่จูดคุณดิตุ้ยคุณดิตุ้ยของแท้นี่กอยแจ้วต้องคุณดิตุ้ยอืมเกือบเพียปากกระเทียมกระเทียมอืมตับมันหวานหวานหวานอืมเผ็ดเลยพี่น้องพริกกะเหรี่ยงเนี่ยเอาเอาเรื่องคันแคนามันเนี่ยเหนียวพี่น้องเหนียวเหนียวเหนียวแล้ว อืม อืม ซ่อนซ่อน เดี๋ยว นี่ อืม ผักบอลนี่ อ๋อ นี่ เดี๋ยวตุยไปแล้ว อืม สูตรไรเดอร์ต้องสด ขอแก้พี่น้อง อืม แก้แล้วก็ต้องเตรียมไปก่อน เอา นี่หนึ่งสองสามงานตึมพี่น้องแซ่บๆรส แซ่บๆรส อืม อืมแค่น้ำ บ่ค่อยอ่อนทำ ปากริ้ว หมักว่าฮะกรอบกรอบกรอบ อืม เหล้าขึ้นหัวแล้ว เจอเหล้าขึ้นหัวแล้วพี่น้อง นี่กินไปพี่น้องหยาบก็ แค่น้ำ กินน้ำก่อน อืม เผ็ดจวดจัดครับ อืม เอาครับผม เรียบร้อยครับ หยาบเหนียวครับพี่น้องคันแทน้ำมัน ต้องต้มไปเปื่อยมากิน อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับจะขอลาโตเพียงไปเท่านี้เลยครับเด้อกล่าวคำว่าสัมบีดายสบายดีครับผม